กองทัพภาคที่ สาม ร่วมกับศูนย์การบินทหารบกโดยชุดปฏิบัติการกองกับ ขออภัยครับโดยชุดปฏิบัติการบินกองกำลังผาเมืองส่งเฮลิคอปเตอร์ ยู เอช สองหนึ่งสอง สนับสนุนภารกิจลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศให้กับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติให้เข้ารับการช่วยเหลือผู้ผู้ป่วยชายวัย สี่สิบหก ปีที่มีโรคประจำตัวทั้งความดันโลหิตสูงเบาหวานและไขมันในเลือดสูงปรากฏอาการอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดทางแพทย์วินิจฉัยว่าต้องเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนทีมสกายด็อกเตอร์จากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จึงได้ร่วมปฏิบัติการลำเลียงผู้ป่วยจากโรงพยาบาลน่านไปยังโรงพยาบาลลำปางโดยเที่ยวบินนี้ใช้เวลาเพียง ห้าสิบ นาทีหากเทียบกับการเดินทางโดยรถยนต์ที่ต้องใช้เวลากว่า หก ชั่วโมง สำหรับภารกิจในครั้งนี้ครับไม่ได้ช่วยชีวิตผู้ป่วยเพียงคนเดียวแต่ยังสะท้อนถึงความสามารถของกองทัพในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินลดความเสี่ยงต่อชีวิตพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและสร้างระบบช่วยเหลือทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดทุกวินาทีบนท้องฟ้าคือโอกาสที่ชีวิตจะอยู่รอดเพราะทุกชีวิตสำคัญเสมอครับ